เงินให้กับมา feed นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะพึ่งเงินแต่ภาครัฐอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ แล้วก็ เราก็จะคิดในแนว business มากกว่า แค่จะรักษาหรือทำแค่เฉพาะภายในอะครับ ก็การ transform ไปในแนวสตาร์ทอัพมันก็จะทำให้ขับเคลื่อนได้ง่ายกว่านี้ แต่ด้วยความเป็น medical device เนี่ยมันพึ่ง <coughs> budget ค่อนข้างสูง อันนี้ทำไมไม่น้อยเลยอะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้เรากำลังจะ renovate ห้องแลบครับเปลี่ยนไปเป็นโรงงานต้นแบบ
ต่างนะครับ ซึ่งมะเร็งตับตอนนี้เนี่ยเรามีศึกษานะครับ ก็คือเป็นทางด้านเจลนะครับเขาเรียกว่าเป็น depot นะครับ ก็คือเป็นเจล SN 38ครับที่ใส่ยา SN 38นั่นเอง ยาตัวนี้ครับจะเป็นยาที่ใช้ในการรักษามะเร็งครับผม แล้วเราเนี่ยจะทำเป็นรูปแบบเจลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะฉีดเจลตัวนี้ครับเข้าไปบริเวณที่ มะเร็งสมองเนี่ยถูกตัดออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่หมอนะครับผ่าตัดเอามะเร็งสมองออกไปเนี่ยบางครั้งมีเซลล์หลงเหลืออยู่เนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับมาเป็นมะเร็งสมองได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการฉีดเจลตัวนี้เนี่ยเข้าไปบริเวณที่เคยผ่าตัดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้ยาตัวนี้เนี่ยค่อยๆมะเร็งนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ทางอาจารย์นะครับก็ศึกษาถึงเฟส2แล้วนะครับ เป็น clinical phase 2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับทางด้านมะเร็งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีโปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับทางด้านการ tracking มะเร็งนะครับ ก็คือใช้สารตัวนี้นะครับ เรียกว่า Super Paramagnetic Iron Oxide นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดดูแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนของเหลวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามีแม่เหล็กเข้ามาเนี่ย แล้วเข้ามาอยู่ใกล้ๆมันนะครับ มันจะสามารถประพฤติตัวให้เป็นแม่เหล็กได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ
ต้องถ่ายวิดีโอ
ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจับดูเนี่ยมันจะมีแรงด้วยนะครับ แรงดึงดูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติในการใช้กับเครื่องนะครับ ที่มีคุณภาพสูงเครื่อง MRI นั่นเองนะครับ เพราะว่า MRI เนี่ยหลักการ
การทดสอบปฏิกิริยาที่มีต่อเลือดในหลอดทดลอง บริการทดสอบการมีอยู่ของจุลินทรีย์
แพทย์ที่ต่างๆการตรวจปัสสาวะ พวก bone plate ที่เราสามารถจะเคลือบ ยาปฏิชีวนะบน เครื่องมือแพทย์ได้โดยใช้ เครื่อง spray coating dip coating เครื่องสเปรย์
ว่า BCI ก็เป็นชื่อย่อนะครับ B ก็คือ brain C ก็คือ computer แล้วก็ I ก็คือ interface พูดง่ายๆคือเราเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยกับสมองหรือว่า brain เนี่ยมาเชื่อมกัน แน่นอนเลยว่าเชื่อมกันเราคงอยู่ดีๆไปเชื่อมคงเชื่อมไม่ได้เราก็ต้องมีลักษณะอะไรบางอย่างเช่นเป็นสายหรือเป็นอุปกรณ์เนี่ยช่วยในการเชื่อมนะครับ ก็ที่แลบนี้ก็จะมีอาจารย์ยศนันท์วงศ์สว่างกระโหลกแล้วเอาเข็มอะไรไปจิ้ม เราวัดโดยใช้หมวกใบนี้นะฮะใช้หมวกสีแดงๆแบบนี้อันนี้ผม
ต้องโกนผมไหมครับ
ไม่ต้องโกนครับ <laughs> ก็ในนี้จะเห็นว่ามีเป็นลักษณะคือตัวที่เป็น นะครับ สีขาวนี่คือสมองส่วนตรงกลางทำหน้าที่เรื่องของการเคลื่อนไหว ความคิด ความจำอารมณ์ ด้านหน้าเรื่องของการตัดสินใจ การใช้วิจารณญาณ ข้างหลังเรื่องของการมองเห็น ด้านข้างเรื่องของความง่วงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็วัดสัญญาณที่ได้เนี่ยนะครับเราก็เอาสัญญาณที่ได้เนี่ยมาประมวลผลนะครับ อันนี้เป็นหมวกที่จริงๆ ผมใช้คำว่านานมากแล้ว10กว่าปีแล้วจริงๆหลังๆนี่เราเริ่มทำแบบให้มันเหลือแค่นี้ ให้เหลือเล็กๆนะครับ อันนี้คือเราทำเองเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ให้ดูนะครับ หนึ่งคือเรื่องของ rehabilitation แล้วก็เป็น assistive technology เรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการทั้งหลายนะครับ อันที่ 2 เรื่องของ treatment หรือว่าการรักษา ส่วนอันสุดท้ายที่สำคัญมากที่เมื่อกี้อาจารย์ยศนันท์เน้นก็คือเรื่องของ preventive technology prevent before happen อันนี้คือเป็นเรื่องที่เป็น key มาก เพราะว่า loss มันเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ อันนี้เป็น 3 อันนี้ที่เราทำร่วมกัน เสร็จปุ๊บไปสั่งงานให้รถวิ่ง อันนี้เป็น lab เก่านะครับ lab เก่าที่อยู่ชั้น 4 อีกอันหนึ่งที่เราใช้คือเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นเปิดปิดหลอดไฟ ทีวี พัดลม แอร์นะฮะอันนี้ใช้แค่การมองสังเกตดีๆ เดี๋ยวจะมีไฟกระพริบสีแดงๆนะครับขึ้นออกมา ไฟกระพริบเนี่ยทำหน้าที่คือมันจะมีความถี่เล็ก ๆ อยู่ แต่หลักการของสมองคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองความถี่ลักษณะแบบนี้อยู่เนี่ย มันจะมีpattern ของความถี่นั้นเกิดขึ้นบริเวณด้านหลัง ด้านท้ายทอยเราเรียกว่า occipital lobe แล้วเราก็จัดการวัดตำแหน่งเนี่ยเอาสัญญาณตรงนั้นเนี่ย ไปสั่งงานอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาสามารถสั่งงานเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกการทำ rehabilitation แบบ active คือจากข้างในเราจาก motivation ของเราเนี่ยทำเนี่ยมันจะช่วยให้ nerve มัน regenerate ได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็ดีกว่าเดิม หลักการก็คือ เราก็ไม่ยากครับปกติการที่สมมติผมบอกว่าทุกคนครับยกแขนขวาไอ้จังหวะที่ทุกคนกำลังจะยกแขนขวา มันจะมีสัญญาณอันหนึ่งที่ส่งมาที่สมอง สมองจะสร้างสัญญาณนั้นเพื่อสั่งงานไปที่ กล้ามเนื้อที่แขนเพื่อให้ยกเราก็ไปจัดการจับสัญญาณตรงนั้นมา แล้วเอาไปสั่ง ตัวกระตุ้นไฟฟ้าตรงนี้ครับจะเห็นว่าสีขาวๆตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นแผ่น ไปกระตุ้นไฟฟ้าส่งกระตุ้นด้วยการให้ยกแขนขึ้นแบบนี้ฮะ อันนี้คือแขนเขายกไม่ได้ ยกเองไม่ได้ เขาต้องใช้อุปกรณ์ rehab แต่เราใช้คือเราไปจับสัญญาณว่าเมื่อไหร่ก็ตามแขนจะยกเอาสัญญาณนั้นไปสั่งให้แขนกระตุ้นขึ้นมา เป็นไอเดียแบบนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นแบบ active ซึ่งจะทำให้การกายภาพเนี่ยได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพเยอะกว่าเดิมมาก อันนี้จริง ๆ งานที่สิงคโปร์เขาทำเยอะจะไม่วิ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามโฟกัสหรือว่าใช้คำว่า pay attention กับเกมเนี่ยล้อมันก็จะหมุน เขามีหน้าที่แค่บังคับทิศทาง เราฝึกอย่างเงี้ยเรา train เด็กสักประมาณ 4-5 เดือนสมาธิก็จะเริ่มกลับมาแล้วสามารถโฟกัสกับสิ่งต่างๆ ได้ดีกว่าเดิม อันนี้เราใช้จริง ๆ มันมีศัพท์ของมันก็คือ neurofeedback เทคโนโลยีนี้สิงคโปร์ใช้เยอะมาก และสิงคโปร์เปิดเป็นคลินิกแล้ว
มีที่ไหนที่จะไปฉีดเด็กไหม
ที่ไทย
แก้ง่วง
อันนี้เป็นอุปกรณ์วัดความง่วงนะครับ
ตัว
ก็
มงคลของหมอ
อันนี้ ไม่ต้องสวมพอดี อันนี้ให้ดูเฉยๆครับ จับจับดูได้ครับ ในตัวอุปกรณ์จะมีเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างหน้าที่
เราเริ่มง่วงหรือว่าคอเริ่ม
ครับ
ง่วงแล้วดิ
แค่นี้เองอย่างนี้
ใช่ครับแปะแล้วมันจะเก็บ
ที่อาจารย์พูดถึงว่า
ใช่ครับที่อาจารย์
ไม่แล้วจะเอาข้อมูล
อ๋อมันส่งผ่านเป็น wireless ครับตัวนี้เป็น wireless
ส่งไปให้เข้า
กับมือถือ
กับมือถือ
ใช่ครับ
แล้วนี่ขายยัง
อันนี้เป็น prototype ครับที่กำลังจะทำ
เท่าไหร่ถ้าจะขายเนี่ย
ครับหลักๆแล้วก็คือการที่เราเอาเรื่องของ ตัวเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับเข้ามาจับกับปัญหาด้านการแพทย์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะปัญหาด้านการแพทย์นะครับ มีหลายๆอย่างมากเลย อย่างเช่นมันจะไม่ใช่แค่ว่าในเรื่องของว่าเราจะรักษาคนไข้ยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุดเนาะมันจะมีในลักษณะของแบบเรื่องของการขนส่งภายในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับผมหรือแม้แต่ในเรื่องของการ training ตัว เวลาเราฝึกนะครับกับของพวกนี้ถ้าไม่ได้มีแรงต้านหรือว่าไม่ได้มี feedback อะไรเขาก็จะไม่รู้ว่ามันยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราเลย develop เป็นตัวนี้ขึ้นมาไปต่อได้นะครับผมว่าตอนนี้ ตลาดในปัจจุบันนี้มีความต้องการอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับใน
ศึกษาป.ตรีทำเหรอ
ตัวนี้
อ๋อเนี่ย
ไม่แล้วก็ต้องดีไซน์ให้มัน
โอ้ยเด็กป.ตรีอ่ะสุดยอดสุดยอด
เพื่อจะยกประคองขึ้นมันเหมือน
อาจารย์นะจ๊ะไม่ใช่เด็กป.ตรีส่วนนี้เด็กป.ตรีนะจ๊ะโอ้น้องเด็กเก่งมากเลยอ่ะ
เอาไว้ให้คนที่ยังเดินได้
ซึ่งเขาก็เลยคิด solution มาว่าเขาอยากจะทำ robot ขึ้นมาที่สามารถช่วย คุณหมอในการ ทำ process นี้ได้ โดยเครื่องตัวนี้ค่ะจะมี image processing system อะค่ะที่สามารถตรวจ quality ของเส้นผม แล้วก็ดูลงไปถึงล่างเลยค่ะว่าต้องเจาะลึกขนาดไหน